แรกเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผม
นะคะ
ข้างหน้าสักหน่อยได้ไหมสักหน้าได้ไหมเดี๋ยวเออ
หนึ่ง ซับหน้าหน่อยแล้ว
ครับผม
โอ้โห เป็นยังไงบ้างคะพี่ไผ่คะวันนี้มาลูกทุ่งสแควร์
ครับ ครับโอ้โห อันดับแรกเลย
ค่ะ
นะครับ อากาศดีครับผม
เย็นสบาย
หนาวกันเลยนะฮะ
เย็นสบาย
อ๋อ
แม่
นะคะ
ถ้ามีพัดลมสักตัวน่าจะดีเพิ่มวันนี้นะ
ครับผม อ่
ค่ะนะ
ครับผ
า
คะ
มแต่ไม่เป็นไรครับถึงอากาศมันจะร้อนแต่คนที่ร้อนกว่าคือแฟนเพลงหน้าเวทีเบียดเสียดกันน่าดูแต่ทุกๆคนไก่ยังใหม่ก็รับให้ใจแสดง
โอ้โห
ค่ะ
ว่าเมื่อนี้นะครับพี่น้องห้องมาโดยหัวใจดี
ครับ
ใช่แล้ว
ครับผม
นะครับส่วนๆในเจ้าของให้เจ้าบ้านนะพี่
นะคะ
นี
น้องโอ้
เนะคะ
่
ขอบคุณหลายๆครับ
ก่อนอื่นเลยนะคะพี่ไผ่จะต้องถามถึงซิงเกิลล่าสุดเลยนะคะที่ปล่อยออกมาแทงใจวันอ้ายล้มนะคะ
จ้า ครับผม ตั้งใจไว้ให้ลง
ครับ
เพลงนี้เนี่ยติดชาร์ตอันดับหนึ่งของ 90 ลูกทุ่งรักไทยด้วย
ครับผม โอ้ขอบคุณมากครับ อันดับแรกต้องขอบคุณก็สิลูกทุ่งรถไถนะครับที่ให้โอกาสนะครับนำเอาบทเพลงแห่งใจมาได้ลงแล้วก็หลายๆผลงานเพลงนะครับ
ค่ะนะคะ ค่ะ
ของไผ่ พงศธรเอาไปเปิดให้พี่น้องได้ฟัง
ครับ
ค่ะ
นะครับ ถ้าไม่มีคนเปิดนะครับ คนฟังที่ไม่ได้ฟังแน่นอน
ครับ
แต่ที่ขาดไม่ได้เลยคือขอบคุณแฟนๆนะครับ
ค่ะ
ที่ขอเพลงนี้กันเข้ามา แล้วก็เชื่อว่านะครับเพลงนี้นะครับคุณครูสลาตั้งใจครับพี่น้องนะครับครูสลาคุณวุฒิเป็นคนดูแลอัลบั้มทั้งหมด ทั้งหมดนี้มีห้าเพลง
อ๋อค่ะ
นะครับชื่ออัลบั้มว่าอยากซื้อบ้านนอกให้แม่ ผู้ใดมาเห็นตามความฝันเจ้าของกลับไปซื้อที่ซื้อหน้าให้พ่อให้แม่ยกมือครับพี่น้องครับ ฝากไว้ในเด้อเพลงล่าสุดนะครับที่จะปล่อยแล้วก็เป็นชื่ออัลบั้มนั่นก็คือชื่อเพลงว่า
ค่ะ ค่ะ
อยากซื้อบ้านนอกให้แม่
อืมอย่าลืมติดตามกันนะฮะ
อ๋อนะคะ ต้องให้พี่ไผ่ร้องให้ฟังสักนิดนึงได้ไหมคะ
ใช่ นิดนึงนิดนึง
ตอนตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการเข้าอัดอยู่นะครับใช่
โอเค
อ๋อนะคะ
ครับผมครับผม
แต่ว่าซิงเกิลต่อไปเนี่ยเหมือนจะปล่อยอีกไม่กี่วันนี้แล้ว
ครับ อืม
เอ่อแค่หนึ่งคอนเทนต์ของเธอ
อ่านะ
ครับ
นะครับเดี๋ยวเราไปฟังนะครับที่
คะ
Grammy Gold Official อ่
ครับ
ได้เลย
พี่ไผ่ครับฉายาฉายาคือหนุ่มตามฝันจากบ้านไกลทุกวันนี้เดินถึงตามฝันแล้วรู้สึกไงบ้างครับ
า ครับผม ครับ จริง ๆ ผมเชื่อว่า
ครับ
ถ้าหลายมุมมองนะครับ ในทัศนคติผมเองนะครับ
ครับผม
อันนี้คือทัศนคติส่วนตัวนะนะครับ ผมรู้สึกว่าความฝันมันไม่ได้อยู่ไกล
อืม
ค่ะ
นะครับ เพียงแค่ว่านะครับ เราวิ่งตามตามแล้วก็ตามอย่างเดียวจริงๆนะความสุขจริง ๆ มันคือความพร้อม
ครับ
มันคือความพร้อมของครอบครัวถามและย้อนกลับไปถามพ่อกับแม่ดูนะครับว่า เราเนี่ยหาเงินหาทองส่งให้เงินให้พ่อให้แม่ทุกวันทุกเดือนทุกปีนะครับ แต่จริง
ค่ะ
ๆ นะครับ สัมผัสได้กับตัวเองคือพอพอเวลาพาแม่ไปเที่ยวอ่าห้างดีๆ พาไปเที่ยวโรงแรมดีๆไปนอนดีๆไปกินดีๆแม่บอกผมว่าลูก
ครับ
เมื่อเห็นแนวกินบ้านเฮาแต่บ้าน
อ๋อ
อืม
แม่เคยทอนบ้านแสดงว่าจริง
ค่ะ
ๆ แล้วความสุขจริง ๆ ไม่ใช่การมีพร้อม แต่มันคือการอยู่พร้อมหน้าพร้อมตา
นี้ขอเสียงปรบ
ค่ะ
ใช่
มือหน่อยครับโอ้
ครับผม
นี่นะคะ
คมมาก
อ่า
ไม่น่าล่ะตอนนี้พี่ไผ่ พงศธรของเรานะก็มีเรื่องของการปลูกพวกผักสวนครัว
ครับ
ครับ
ได้ข่าวว่าผลผลิตดีใช่ไหมคะ
จริง ๆ แล้วคือวางแผนชีวิตตัวเองเลยนะครับถามตัวเองหลายปีมากก็คือตอนแรกมาอยู่กรุงเทพนะครับ
ค่ะ
มีโอกาสได้ทำงานที่ตัวเองก็คือไปในที่ต่างๆ ผมคิดว่าตอนแรกมันคือความสุขนะครับถามว่าผมรักแฟนเพลงไหมผมรักแฟนเพลงมาก แล้วก็อยากทำงานเพลง
ค่ะ
แต่ความสุขจริงๆเนี่ยคือผมอยากกลับไปอยู่ต่างจังหวัด
อ๋อ
นะครับเพราะในใจที่ทำเอาไว้นี่คือหมายความว่าวันหนึ่งที่ที่เราจากมาจะเป็นที่สุดท้ายที่เรากลับไปอยู่แน่นอน
ค่ะ อ๋
โอ้โหคนเป็น
ใช่
นะคะตอนนี้ก็วาง
แถวครับ
ก็
รากฐาน
อ่า
อ่า
แบบว่า
ฮะ
ใช่
เต็มที่เลยที่ยโสธร
ก็เป็นบ้านไร่สวนผสมเป็นเขาเรียกอะไรครับเป็น
อ่า ครับ
อ่าเขาเรียกว่าพ่อของเราวางเอาไว้
ค่ะค่ะ
นะครับนั่นคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
นอกจากนี้แล้ว
ค่ะ
ใช่
เห็นว่ามีธุรกิจด้วยเห็นบอกว่าเร็วๆนี้เนี่ยใครอยากสวยอยาก
ใช่ค่ะ
อ่า
หน้าใสจะมีเซรั่มด้วยใช่ไหมฮะ
อ่า
มีเซรั่มแล้วก็ตอนนี้ก็จะมีเรื่องราวของกาแฟไผ่กาแฟนะครับใครดื่มกาแฟ
เยี่ยมแยมหน่อย ครับ
ค่ะ
อยู่บ้างครับยกมือครับ
อ่านะคะ
อ่าฝากไว้ด้วยกาแฟเพื่อคนรักสุขภาพแล้วก็ล่าสุดเป็นเซรั่มที่เรานำเข้าจากประเทศเยอรมนี
ค่ะ อ๋อ
นะครับเป็นเซรั่มบริสุทธิ์ไม่แต่งสีไม่แต่งกลิ่นขายในราคาแค่
ค่ะ
39 บาทเท่านั้นเดี๋ยวรอสักพักนะ
น่านะคะ
อ่า
นอกจากนั้นรถแห่ไผ่พงศธรนี่ได้ยินว่าสุดยอดมาก
ครับผม อ่า
ๆ เลยค่ะพี่ไผ่
เพิ่งกลับมาอยู่รถแห่เมื่อวานเลย
เป็นไงคะแน่นเลยใช่ไหมคะ
ครับ จริงๆก็ต้องขอบคุณแฟนๆนะครับ จริงๆผมทำมาเพื่ออยากเข้าไปหาแฟนเพลงเยอะขึ้นนะครับอยากเข้าไปหาแฟนเพลงได้หลายขึ้นเนื่องจากว่าเนื่องปกติเวลาเราไปต้องมีเครื่องเสียงมีเวทีนะครับกว่าจะตั้ง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ได้ฝนตกก็เล่นยากแต่นี่เราสามารถเล่นได้เลยคือเล่นในรถก็ได้นะครับจอดเล่นก็ได้ไม่เช่นแล้วฝากไปด้วยนะครับผู้ใดมีการมีงานในไผ่พงศธรทีมงานไปซอยงานนะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
อาจจะไม่ไผ่ก็ได้เป็นทีมงานและรถแห่ไผ่ก็ได้เช่นกัน
ค่ะ อ่า
นะครับรถแห่ไผ่พงศธรติดต่อมาได้เลยนะครับราคาไม่แพง
ค่
สุดย
ครับผม
ะนะคะเดี๋ยวเรา
อดเลยฮะ อ่ะเดี๋ยว
จะให้
ครับ
ครับ
พี่ไผ่เนี่ยฝากผลงานแล้วเดี๋ยวเราถ่ายรูปด้วยกันสักนิดนึงดีกว่าเนาะ
ถูกต้องครับผม
ครับผมจะได้กับฝากพี่น้องเด้อนะครับอัลบั้มชุดใหม่อยากซื้อมันออกให้แม่แล้วกับเพลงที่ฟังไปแล้วเนี่ยก็คือแหงใจวันไอลมนะครับผมไม่อย่างไรครับพี่น้องฟังเพลงผมเดี๋ยวพี่น้องมีความสุขพี่น้องยิ้มได้นะครับไผ่พงศธรก็ดีใจคนในงานเบื้องหลังครูสลาก็ดีใจไม่ใช่นั้นแล้วนะครับวันนี้ผมไม่อยากมาฝากนอกจากกำลังแห่งใจส่งให้พี่น้องทั้งบ้านนะครับ
อ๋อ
ที่อยู่หมู่นี้แล้วก็ทุกท่านที่สู้ชีวิตทุกผู้ทุกคนนะครับให้เราไปด้วยเด้อให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ
ค่ะ
ผู้ใดผู้นั้นมีแฟนให้มีแฟนหน้าตาดีๆฮักจะฟังหลายๆเด้อสาธุ
ค่ะนะคะ เดี๋ยวชวนพี่ไผ่พงศธรถ่ายรูปกับแฟนๆที่
ครับผม จ้า
ใช่ครับ
เวทีลูกทุ่งสแควร์กันนิดนึงนะคะเชิญ
ถูกต้องครับผมขออนุญาตถ่ายรูปครับพี่น้องครับ หันมาพี่น้องมาที่
มาฮะ
เชิญถ่ายรูปด้วยกัน
นี่หันมา
ทุกคนยกไม้ยกมือครับ
นะคะ
เราจะมาช่วยกันส่งเสียงและร้องกรี๊ดไปพร้อมๆกันนะครับ
ผม
ยกมือแบบรูปหัวใจก็ได้
อ่า
แบบไลค์ก็ได้นะครับ
อ่ะกดไล
ดังๆเลย
ค์
นะครับพูดคำว่าลูกทุ่งสแควร์พร้อมกันนะครับหนึ่งสองสามลูกทุ่งสแควร์มา
ยิ้มครับทุกคน
อีกรอบนะครับ ลูกทุ่งสแควร์ลูกทุ่งสแควร์ไป
เย
ขอไอ้ไผ่คนเดียวได้ไหมคะ
้
จ้า
ขอไอ้ไผ่คนเดียวเลยค่ะ ลูกทุ่งสแควร์กับไอ้ไผ่พงศธรค่ะ
มาเลยหนึ่งสองสามลูกทุ่งสแควร์มา
ทุกคน เย้
ขอบคุณครั
อีกครั้งหนึ่งครับลูก
บ อีกครั้งอีกครั้งอีกครั้งหนึ่งสองสามไป
โอ้โห
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ประทับใจครับ
ขอบคุณไผ่พงศธร
ขอบคุณพี่ไผ่มาก ๆ นะครับ
โอ้ยินดีครับยินดีครับนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วเจอกันใหม่กันหน้านะครับร่ำรวยนะครับสุขภาพแข็งแรงครับผมสวัสดีครับ
ผม ปรบมือเลยครับ ต่อไปครับพี่ออย
กำลังใจแบบว่าหนาแน่นมาก ๆเลยนะบอกเลยค่ะแฟนๆทุกคนนะคะ
ครับผม
อย่าไปไหนเพราะว่าทองคำมูลค่า
หนึ่งหมื่นบาท